นายประสิทธิ์ ภักดีพานิชพงศ์ นายกสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทย เป็นประธานจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรม ทำพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศแด่บรรพบุรุษ บรรพชนผู้ล่วงลับ โดยกล่าวว่ารู้สึกปลื้มปิติอย่างมากที่การจัดงานในครั้งนี้เป็นพิธีที่ยิ่งใหญ่ แต่ประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี และยังได้รับความสนใจจากสมาชิกสมาคมต่างๆ เพื่อนสมาชิกชาวไทยเชื้อสายจีน ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งกว่า สามร้อย คน ณ หอประชุมสมาคมแต้จิ๋วแห่งประเทศไทย
ก่อนอื่นต้องสวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ ทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์ทั้งหนังสือพิมพ์ไทยและหนังสือพิมพ์จีน ความรู้สึกในการจัดงานก็คือ เอ่อมีความปลาบปลื้มนะครับที่ได้มาจัดงานนี้เพื่อระลึกถึงบรรพบุรุษบรรพชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้เทิดพระเกียรติเทิดพระเกียรติให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และและทุกราชวงศ์ทุกพระองค์นะครับ แล้วในเนื้อร้องหัวกังเนี่ยก็จะได้พูดถึงตรงนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ขอให้ท่านสื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยนะครับ ได้นำ สิ่งเหล่านี้เนี่ยไป ไปสื่อสารลงไปให้ประชาชนให้ลูกหลาน ได้รับทราบว่า รุ่นปู่ย่าตายายเนี่ยนะครับอาเจกอาแปะอากงเนี่ย นะครับได้มาทำอะไรไว้แล้วก็มีประโยชน์อย่างไรผมเชื่อว่าทุก ทุกท่านสื่อมวลชนทุกท่านคงทราบว่ามีประโยชน์อย่างไรนะก็ให้กรุณาช่วยเขียนสื่อสารไปนะครับความรู้สึกของผมก็คือ ปลื้มใจดีใจนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่า เทพยดาฟ้าดินเนี่ยท่านรับรู้นะครับในการประกอบคุณงามความดีครั้งนี้นะครับ เพราะนั้นก็ ที่ในคำอธิษฐานของ เอ่อท่าน ท่านเจ้าวาดวัดเล่งเน่ยยี่ก็ดีหรือพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีท่านก็ได้ให้ให้พรกับลูกหลานทุกคน นะครับผมก็ ปลื้มใจนะครับว่าท่านได้แผ่แผ่ให้ทุกคนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ท่านที่ฝากรายชื่อไว้ทั้งหมดเนี่ย เขาทางพิธีกรเนี่ยเขาจะไปทำพิธีการเพื่ออุทิศส่วนกุศลแล้วก็ กรวดน้ำอุทิศให้ท่านไปในสวงสวรรค์นะครับท่านคงได้รับนะครับก็ขอให้ทุกคนปลื้มใจ ร่วมกับผมด้วยนะครับ ก็ เราได้ใช้เวลาเตรียมการถึงหกเดือนนะฮะแล้วก็ได้คุยกับหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นดนตรีจีนก็ดี คนร้องหัวกลางก็ดีหรือว่าการที่จะมาต้องมาเดิน เดินพิธีเอ่อเขาเรียกซัมเหียงโกโรยเนี่ย คณะกรรมการก็ได้มาซ้อมกันนะครับได้มาซ้อมกันจนมั่นใจนะฮะร้องหัวกลางนี่ก็คือร้องแบบจีนโบราณนะครับ ทาง เลขาผมคงได้ ส่ง โพยเป็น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 ภาษาไทยไปนะ
ครับ
นั่นแหละเนื้อร้องไปตามนั้นแล้วท่านได้อ่านบ้างหรือเปล่าครับเนื้อร้องแล้วอ่านแล้วเป็นไงบ้างครับ
อ่า ก็ซาบซึ้งใจเลยครับ
ครับครับนั่นแหละคือการแสดงออก ซึ่ง ผมในฐานะนายกสมาคมแล้วก็คณะกรรมการได้แสดงออกแล้วก็อยู่ในเนื้อร้องนั้นนะครับ
ครับ จากความสำเร็จในครั้งนี้คิดว่าในปีต่อๆไปจะจะมีการจัดงานอย่างนี้อีกไหมครับ
ใจผมส่วนตัวนะผมอยากจะจัดทุกปีทุกปีไปแล้วก็อาจจะ ถึงปีเนี่ยอาจจะจัดยิ่งใหญ่กว่านี้ก็คือว่ามีงานทำบุญทิ้งกระจาดให้กับคนยากคนจนนะฮะ อันนี้เป็นสิ่งที่คิดนะฮะแต่ยังไงแล้วแต่ต้องหารือกับคณะกรรมการนะครับ คือสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์เนี่ยเป็นสมาคมเปิดนะฮะขอเชิญชวนท่านเลยครับท่าน ผู้ใดที่มาดูพิธีการแล้วประทับใจแล้วก็คิดว่า คิดว่าน่าสนใจก็ ที่ท่านที่ผู้ที่คิดดีทำดีมีประวัติดีนะต้องมียกเว้นมีประวัติดีนะฮะมีคนแนะนำแล้วก็เข้ามาสมัครนะครับแล้วเรากรรมการเราก็จะคัดดูนะครับแล้วก็เข้ามาร่วมร่วมกันได้แล้วท่านก็ถ้าเข้ามาแล้วท่านก็จะสามารถออกความเห็นต่างๆได้ในในคราวประชุมเพราะประชุมเดือนละหนึ่งครั้ง แล้วเรายังมีประชุมสัญจรไปต่างจังหวัด ทุกๆสามเดือนนะครับ